สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Thai War Machines ช่องของเราที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีด้านการทหารสมัยใหม่จากทั่วโลก โดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆมาฝากกันเพราะเราจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดจากจีนที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า New Xian H ยี่สิบ เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่หลายคนยกให้เป็นคู่แข่งโดยตรงของ B-2 Spirit และ B-21 Raider ของสหรัฐอเมริกา ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่โดยเฉพาะด้านการบินทหาร คุณไม่ควรพลาดคลิปนี้เพราะผมจะอธิบายให้ละเอียดตั้งแต่การออกแบบ เทคโนโลยีความสามารถในการล่องหนระยะปฏิบัติการและผลกระทบที่มันอาจมีต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยของเรา ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าเซียน เอช ยี่สิบ คืออะไรและมีความสำคัญแค่ไหนเซียน เอช ยี่สิบ เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนยุคใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัทเซียน Aircraft Industrial Corporation ของจีนถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลที่สามารถบรรทุกอาวุธขนาดใหญ่และบินไกลได้หลายพันกิโลเมตร จุดเด่นของมันคือดีไซน์แบบ Flying Wing หรือปีกแบบไร้หางซึ่งทำให้สามารถล่องหนจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก จีนเริ่มโครงการนี้เพื่อต้องการทัดเทียมกับมหาอำนาจด้านการบินทหารอย่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย โดยมีข้อมูลจากหลายแหล่งว่า เอช ยี่สิบ จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดยุคใหม่ที่สามารถบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์และอาวุธปล่อยนำวิถีความแม่นยำสูง ซึ่งทำให้ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชีย รวมถึงไทยต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะศักยภาพของเครื่องบินรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนสมดุลกำลังทางทหารของภูมิภาคได้ ในด้านดีไซน์และเทคโนโลยี สองพันยี่สิบห้า New Xian เอช ยี่สิบ ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มีลักษณะใกล้เคียงกับ Northrop Grumman B-2 Spirit ของสหรัฐอเมริกาแต่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล่าสุดของจีน ไม่ว่าจะเป็นระบบ Active Electronically Sky Array Radar เอ อี เอส เอ ระบบ Electronic Warfare อี ดับเบิลยู และระบบป้องกันตัวจากขีปนาวุธขั้นสูง รวมไปถึงเครื่องยนต์ที่เงียบและมีประสิทธิภาพสูง ช่วยให้บินได้นานขึ้นและลดโอกาสถูกตรวจจับ มีรายงานว่า เอช ยี่สิบ สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สองหมื่น กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเยอะมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินในคลาสเดียวกัน มันสามารถบรรทุกได้ทั้งระเบิดแรงสูง ขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล และแม้แต่ขีปนาวุธนิวเคลียร์ซึ่งทำให้ภารกิจโจมตีของจีนมีความยืดหยุ่นสูงมาก ที่น่าสนใจคือรัศมีปฏิบัติการของ สองพันยี่สิบห้า New Xian เอช ยี่สิบ อาจสูงถึง แปดพันห้าร้อย กิโลเมตร นั่นหมายความว่าจากจีนตอนใต้สามารถบินถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยของเราเองก็อยู่ในระยะปฏิบัติการของมันเช่นกัน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องติดตามความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด สำหรับด้านระบบล่องหนหรือ Stealth Technology จีนได้ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์รุ่นใหม่ รวมถึงการออกแบบรูปทรงเครื่องบินที่ทำให้สัญญาณสะท้อนเรดาร์ต่ำมาก ทำให้สามารถบินผ่านพื้นที่ป้องกันภัยทางอากาศได้โดยแทบไม่ถูกตรวจจับ เทคโนโลยีนี้ทำให้ เอช ยี่สิบ เป็นภัยคุกคามที่ต้องจับตาสำหรับทุกประเทศในภูมิภาค เรามาดูในแง่ยุทธศาสตร์กันบ้างการมี สองพันยี่สิบห้า New Xian H ยี่สิบ ทำให้จีนสามารถสร้างแรงกดดันทางทหารต่อประเทศรอบข้างและต่อมหาอำนาจอื่นๆได้อย่างมากเพราะเมื่อจีนมีเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนพิสัยไกลพวกเขาจะสามารถปฏิบัติการโจมตีเชิงลึกได้โดยไม่ต้องพึ่งฐานทัพนอกประเทศซึ่งตรงนี้ทำให้ความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยต้องถูกวิเคราะห์ใหม่ทั้งหมด สำหรับประเทศไทยเองแม้เราจะไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งโดยตรงแต่ความสามารถของ เอช ยี่สิบ ก็ทำให้กองทัพไทยต้องพิจารณาแนวทางป้องกันภัยทางอากาศให้ทันสมัยมากขึ้นปัจจุบันไทยเองมีการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายรูปแบบรวมถึงมีความร่วมมือกับพันธมิตรหลายประเทศซึ่งในอนาคตการที่จีนมี เอช ยี่สิบ จะเป็นตัวกระตุ้นให้ภูมิภาคนี้เร่งพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันตัวมากขึ้นแน่นอน นอกจากนี้ยังมีรายงานจากสื่อต่างประเทศว่า เอช ยี่สิบ จะสามารถใช้ร่วมกับระบบ Hypersonic Missile ซึ่งหากเป็นจริงนี่จะทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่อันตรายที่สุดในโลกเพราะนอกจากจะตรวจจับยากแล้วยังสามารถยิงอาวุธความเร็วสูงที่ป้องกันแทบไม่ได้ แม้ว่าจีนยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกทั้งหมดของ สองพันยี่สิบห้า New Xian เอช ยี่สิบ แต่จากภาพถ่ายต้นแบบและข้อมูลที่หลุดออกมา ทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะมีความสามารถที่ใกล้เคียงหรืออาจเหนือกว่า B-2 Spirit ของสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำและหากข้อมูลนี้ถูกต้องจริงนั่นหมายความว่าโลกจะต้องปรับสมดุลด้านกำลังทางอากาศครั้งใหญ่ ในคลิปนี้เราจะได้เห็นภาพจำลองล่าสุดของ สองพันยี่สิบห้า New Xian เอช ยี่สิบ รวมถึงกราฟิกที่แสดงให้เห็นการออกแบบของมันอย่างละเอียดเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจว่าเพราะอะไรเครื่องบินรุ่นนี้ถึงถูกจับตามองไปทั่วโลกและที่สำคัญเรายังจะพูดถึงผลกระทบต่อไทยในแง่ของยุทธศาสตร์ความมั่นคงและการพัฒนากองทัพในอนาคต ดังนั้นหากคุณอยากติดตามความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีด้านการทหารแบบเจาะลึกโดยเฉพาะข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Thai War Machines ของเราไว้เพราะเราจะอัปเดตข้อมูลล่าสุดก่อนใคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า New Xian เอช ยี่สิบ ว่าคุณคิดว่ามันจะส่งผลต่อสมดุลทางการทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ